ครับต่อไปเป็นวิธีการติดสติกเกอร์ในทุ่นนะครับผม ทุ่นของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมทำสีแล้ว สีที่เขียนตรงนี้นะครับ พวกสีทอง เขียนตรงนี้นี่จะเป็นพวกสีอะคริลิกนะครับตัวน้ำจะไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าเป็นสีน้ำนะครับถ้าเราไปจุ่มน้ำนะครับมันก็จะละลายหายไปนะครับ ให้เป็นสีอะคริลิกนะครับผม ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เป็นงานทุ่นลังครับผม สติกเกอร์ที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ ของทางเรานะครับสวบเสยนะครับผม โอเคนะครับ ทิ้งลงน้ำไว้ประมาณ20 วินะครับผม ลงไว้ในน้ำ20 วิถึง30 วินะครับ ที่ผมเอาใส่กระมังอย่างนี้เวลาติดมันถึงจะง่ายครับ มาดูที่ตัวที่มันละลายเสร็จแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เราจะติดให้ดูนะครับ สติกเกอร์เราต้องเอาไปพ่นแลกเกอร์ก่อนเลยครับ ถ้าบ่พ่นแลกเกอร์นี้ ติดบ่ได้ครับผม นี่นะครับ นี่เด้อครับผมติดแล้วเรียบร้อย ก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับ แล้วตากไว้ให้แห้งครับ สักพักแล้วก็ ลงยูรีเทนนะครับ หรือ 2K นะครับส่วนมากผมจะพ่นเป็น 2K ประมาณ 2-3 ชั้นนะครับ สวยๆครับ อันนี้เป็นงานทุ่นลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกดอกนึงครับ อันนี้เป็นงาน ปลาปากนะครับผม ตัวนี้งานดอกอ้อ หาง กระเบนนะครับ ผมจะทำอย่างนี้ เวลาพ่น 2K ผมก็จะพ่นให้หมดครับรวมถึงหางด้วยนะครับมันถึงจะเงาครับ และอยู่ได้นานกว่าไม่ได้พ่น 2K ใส่นะครับ ครับ วางตำแหน่งให้ได้นะครับ นี่ละ โอเคครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับพวกเราตัดทรงตัดเส้นนี้ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ เส้นที่เราตัดนะครับยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่หายนะครับ ถ้าเป็นสีอะคริลิกไม่หายนะครับสีน้ำอะคริลิกไม่มีหายครับ ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับแล้วทีนี้ก็ พ่นเคลือบด้วย 2K หรือยูดีเทนก็ได้ครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ